อันนี้มันก็จะปรับ
ครับ
ระยะความโค้งองศาอยู่ที่มือเราด้วย
ครับ ครับผม
นะครับ นี่
เห็นแล้ว
เราก็เหยียบตัวกลางนะป๋า
ตัวกลางตัวกลาง
อันนี้เหยียบค้างนะ
ครับ
มันจะวิ่งเข้าแกนอ่ะ
ครับ
มันจะหนีบเข้าอย่างนี้ นี่
อืม อ๋อแล้วก็ปล่อย
พอมันหลุดปุ๊บเราก็หมุน มาฝั่งตรงข้ามก็ได้
อืมเหยียบอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับให้มันหลุดรอบ นี่
อืม
พอมันหลุดรอบไปแล้วใช่ไหมแล้วก็อีกข้างหนึ่งเหมือนกัน
ครับ อืม
ทำเหมือนกันสองข้าง
ให้ยางขอบยางมันลง
ใช่ให้มันขอบยางมันหลุดจากล้อก่อน
แต่ก่อนมันใช้ตีนเหยียบไม่ลง <laughs> เอาตังค์เขาไม่ได้
มันแน่นมันแน่นครับ ถ้าเป็นพวกเรเดียนมันแน่น
<laughs> ครับ
นี่
อืม
อันนี้หลุดแล้ว
ครับ
เราก็จะมาใส่เอาล้อใส่จาน
นี่อันนี้ ครับ
ถ้าเป็นผมนี่ผมจะ เหยียบทีนึงใช่ไหมมันจะออกสุดอย่างนี้เลย
อ่า
ส่วนล้อเนี่ย แล้วแต่ป๋าเลยหน้าไหนก็ได้
ครับ
ที่ว่าจะคว่ำหรือว่าจะหงายแล้วแต่
ได้ไง
อันนี้ผมจะใส่ก่อนอันนึงอย่างนี้
อ่า
เนี่ย ใส่ไปก่อนอันนึงยกล้อไว้อย่างนี้
ครับ
แล้วก็เหยียบตัวนี้ลงไปนิดนึงมันจะค่อยๆวิ่งเข้า
อ๋อ
เราก็ดูว่าให้มันใกล้ๆขอบล้อ
แล้วก็ยกมาบีบ
แล้วเราก็ กดล้อลงไปนะอย่างนี้
อืม
แล้วก็เหยียบลงไป
อ่า
ตำแหน่งที่เขาจับล้อสุดนะต้องอยู่ต่ำสุดแบบนี้
จะลง ครับ
นะครับแล้วก็เหยียบตัวเนี้ยตัวแรกนี่หมุน
หมุน
ดูสักรอบหนึ่งว่า
เข้าไหม
มันจับหมดสี่อันไหมตรงไหม
อ่า
ครับ ตัวนี้ใช้ไฟนะที่หมุนเนี่ยใช้ไฟ
ใช้ไฟ
กดขอบนวดหน่อยครับ แล้วก็นี้นี่ กดให้มันใกล้ๆเคียงประมาณนี้นี่
ครับผม
แล้วก็สองมือเนี่ยกดลงปึ๊กนี้เลย แล้วก็
ล็อก
ตบอันนี้ขึ้นมา
อืม
นี่ สุดอย่างนี้เลย แล้วก็หมุนตัวนี้
ปรับ ปรับ
ให้มาชนตัวนี้ครับ
ปรับ
ไม่ให้มาชนขอบล้อ
กันไม่เข้าข้างใน
พอมันชนปุ๊บใช่ไหมหมุนไป นิดนึงนี่
อ่า
ไม่ต้องให้มันชิดมาก นี่เราก็งัดเลย เวลางัดเรางัดขอบบนก่อนนะงัดตรงนี้
ครับผม
นี่ พอปล่อยแล้วเราต้องมาไล่ขอบยางฝั่งนี้ ให้มันฝั่งนู้นขึ้นนี่อย่างนี้
อ่า
พอขึ้นปุ๊บเอาเหล็กออก
ครับ
เหยียบตัวแรกนี่นะหมุน เหยียบลงอย่างเดียวนะ
ครับ
พอครบรอบปุ๊บใช่ไหมเรา มาดึงให้มันขึ้น
ขึ้นบน
ยกให้มันขึ้นนี่ขึ้นอย่างนี้
อืม
แล้วก็เหล็กเหมือนเดิมแหย่ตรงนี้นี่ตรงนี้นะ
เดิม ครับ
แล้วเราเกาะอันล่าง
ข้างล่าง งัดขึ้นมา
นี่ ปึ๊บ
อืม
นี่พอขึ้นปึ๊บเหยียบ นิดนึงเอาเหล็กออก
ครับ
นี่ก็เหยียบเลย
ครับ
เหยียบลงเหมือนเดิม
ครับ
ครึ่งรอบมันก็หลุดแล้วเนี่ยปึ๊บอันนี้เราก็ผลักออก
ครับ ครับผม
ผลักออกไปอย่างนี้เลย
อ่า
พอผลักออกมาปึ๊บ
เปลี่ยนยางใหม่
ทีเนี้ย อะไรเนี่ย
น่าจะเป็นของเก่าเขาทำเอาไว้ความ